สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เรา มาประกอบชุด ครับโซลาร์เซลล์นะครับ
โอเค
ชุดสูบน้ำพร้อมไฟนอนนาครับผมให้ลูกค้านะครับพามาเบิ่งอุปกรณ์ครับ
โอเค
หลักๆครับก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะจะมากๆไก่แค่
180 วัตต์นะครับ1 แผงนะครับ
มาให้กำลังใจนะครับสำหรับ
นี่ครับ
ทีมงานเฮานะคะ
ให้ไปขนาดแผงบักใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวโยค่อยๆโยหวานๆกันเด้อสาว
แล้วก็เป็นปั๊มน้ำ DC ครับผมขนาด12โวลต์180 วัตต์ครับผมกำลังสูบ อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ลิตร
พี่สาวถึงแล้วบ่คะ
ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ ก็ ดูด ได้ ลึกสุด15 เมตร โอ้5 เมตรครับทรงได้สูง15 เมตรครับเป็นแท่งสูงแท่งหยังได้สบาย
ผู้ฟังเอ้
อันก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ครับผมขนาด 3,000 วัตต์ครับตอนนี้กำลังทดสอบครับผมเปิดเครื่องเสียงไปนำ
ยเนียมค่ะ
แบตเตอรี่ก็เป็นขนาดใหญ่ครับผมหน่วยบักใหญ่เลย
สาวนักเรียนดอกคำพ่อ
ส่วนนี้จะเป็นกล่อง control ครับก็
เลยได้จบกศ
ประมาณนี้
กันนะ
เบรกเกอร์ขนาด30 แอมป์ครับผมรับได้สบาย
เอ้ย
ครับตอนนี้ไฟจากแบตเตอรี่ก็ ต่อหลังจากต่อโหลดแล้วนะครับก็ประมาณ 11 12 นะครับ
เป็น
ก็เหลือๆครับแบตหน่วยนี่นอนหน้าสอดแจ้งแน่นอน ครับอินเวอร์เตอร์
อายบักเอิกตู เบิดไว้
ตอนนี้ใส่เครื่องเสียงใหญ่ครับแต่ผมบ่แน่ใจว่าไฟตรงนี้มันจะ
เจ้า
จากม่านวัดจากเครื่องมันสิแม่นส่ำใดนะครับ ตอนนี้ใส่กำลังไปที่200กว่าวัตต์นะครับ
โอ้น้องถ้าเดิมนอกลอเอานำพอเดินสองคน พ่อแม่ทนนั้นหวัง
ครับ ส่วนสายนะครับสายดูดเขาให้มา10 เมตรนะครับเพื่อ หนองขอบหนองสาเลิกนะครับ ส่วนสายทรงเขา ขนาด6 หุน
บอกส่งลูก
20 เมตรครับผมพร้อมกับชุดนี้ เดี๋ยวจะทดสอบพัดลมหินเจียลูกหมูให้เบิ่งครับ ตอนนี้ทดสอบเครื่องเสียงไปก่อน ครับมันจะเป็น <coughs> เราสิมาลอง ของแรงครับ เฮ้ยหินเจียครับผมเราจะมาทดสอบครับว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ใส่งานได้บ่ สดๆเลยครับเมื่อกี้ลองเครื่องเสียงให้แล้วผมลองตัวนี้ ใส่งานได้บ่ อาสิว่าเบิ่งพร้อมครับว่ากระแสมันกินไปเท่าใดตอนนี้ standby อยู่ประมาณ 0.5 แอมป์ ครับเราจะทดสอบ ได้ครับ ประมาณ 1,000 กว่าวัตต์ครับ ลากไฟ1,000 กว่าวัตต์ได้สบาย แล้วตอนนี้สเปคมันอยู่ที่ 2,000 วัตต์ครับใช้ได้ ก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่า ความถี่อาจสิบ่เรียบคือไฟฟ้าไฟบ้านเราปานใดนะครับ ในสเปค คือ 9 แอมป์ เราทดสอบ
บ้านพุลิ
ถือว่าใช้ได้
ไม่ได้เฮ็ดหรอครับ ขอธนาคารเลยกรุงไทย กรุงไทยสมเด็จ
มาลองพัดลมครับ ลมใหญ่ ของหน่อยเขาบ่ลองลองของใหญ่เลย ตอนสตาร์ทเริ่มแรกมันสิกินกระแสหลายจักหน่อยครับ เปิด3ไปเลยครับ พัดลมนี่สบายอยู่แล้วครับ แรงดี กินกระแสอยู่ประมาณ200กว่าแอมป์ครับแบบนี้สเปค มอเตอร์ตัวนี้น่าจะแรงถึงบ่
ไม่ได้ครับ ไม่เลิกขายแล้ว อ๋อครับ
อันนี้แรงดีครับสเปคพัดลมตัวนี้อยู่ประมาณ200กว่าวัตต์ก็ขึ้น210วัตต์ก็น่าจะตรงอยู่ครับ ตรงนี้นี่เขียนไว้ว่า223วัตต์ครับถ้าตัวอินเวอร์เตอร์เขาจ่ายไฟออกมาอยู่ที่ กินกระแสอยู่ที่200วัตต์ แอมป์นี่ น่าจะอยู่ประมาณ3แอมป์กว่าๆจาก DC แอมป์ฝั่ง DC กินอยู่ประมาณ3แอมป์กว่า วัตต์อยู่ที่200วัตต์ ครับเดี๋ยวเราสิเอาตัวนี้ไปทดสอบ อยู่หนองสระนะครับ ว่าสิสูบน้ำจริงๆบ่นะครับ ชุดนี้ก็ราคาก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ลองตัวใดครับสว่าน แรงดีครับ คือลองสว่าน สว่านตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ450วัตต์ ทดสอบ ต้องทดสอบจอบางนั้นเนาะ ทดสอบจอเลยครับ เล็กๆพอครับ น่าสิหนักเครื่องเราโพด แต่มันอาจสิแรงอยู่แต่ก็บ่เหมาะสมกับพวกใช้พวกที่กระชากไฟหลาย พวกแอร์พวก ปั๊มน้ำอัตโนมัติครับบ่เหมาะสม จอใส่ลองครับจอนี้เลยเนาะ
อืม
จอคงลองเลย เจาะได้สบายครับตาเป็นหูแล้ว <laughs> นี่ครับเจาะเขาเร็วพร้อมครับแต่แห้งปกติเหมือนไฟบ้านทั่วไปครับ ตัวนี้เร่งบ่มีโหลดอยู่ประมาณ140วัตต์ ประมาณ100กว่าวัตต์140 150ได้ครับ กระแสฝั่ง DC ก็อยู่ประมาณ2แอมป์กว่าๆ2แอมป์ ถ้าตอนสตาร์ทนี่ก็ คูณ3เข้าไปครับ สตาร์ทเริ่มแรกก็จะอยู่ประมาณ15แอมป์มันสิกระชาก ดึงไฟจักหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองสูบน้ำลองเบิ่งครับบัดทีนี้ สิเป็นจั่งใด ถ้าตัวนี้ก็บ่ร้อนครับอุณหภูมิปกติ ตัวนี้ก็คือถ้าร้อนหรือว่าโหลดแห้งๆมันพัดลมสิทำงานเอง ตอนนี้พัดลมก็สแตนบายค่อยๆมันสิบ่ทันได้แรง พัดลมตอนนี้ถ้าเราทำงานเวลาเครื่องมันร้อนหรือมันโหลดหนักๆมันก็สิทำงานเองมัน ตอนนี้บ่มีโหลด ผิดสายด้วย <laughs> เอ้ยว่าจังคือบ่ติด มันก็ยังบ่ทำงานครับมันต้องโหลดหนักอีหลีครับมันถึงจะทำงาน เรามาลองตัวนี้ ทำงาน นี่ โหลดครับยังบ่ถึง 1% ประมาณ 5-6% ของเครื่องที่รับได้ ขณะทำงาน ถ้าตอนใช้เครื่องเสียงมันทำอยู่ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งตอนสูบน้ำครับว่าน้ำมันสิแรงดีส่ำใดแล้วก็รอติดตามเบิ่งครับ มาครับก่อนเราสิไปทดสอบ อยู่สระน้ำเราสิมาทดสอบ น้ำในถังเบิ่งก่อนครับ ว่ามันจะดูดแรงแค่ไหนครับ เรามาทดสอบพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ ใส่ ผ่านระบบแบตเตอรี่นำครับตอนนี้แสงแดด ประมาณนี้เดี๋ยวผมสิลองปิดแบตเตอรี่ลองเบิ่ง ปิดแบตเตอรี่ครับแดดอ่อนๆครับแต่น้ำก็ยัง ไหลอยู่ครับ พุ่งไกลก็หลายเมตรอยู่ครับ ตอนนี้ ใส่สูบตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ น้ำก็สิประมาณนี้ ก็ถือว่าแรงครับ เดี๋ยวเรารอ แดดมาแห้งๆจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิ ทดสอบเบิ่งว่ามันสิ แห้งส่ำใด ตอนนี้แดดขี้ฟ้าร้ายครับ บดบังแสงแดด เอารอแดดมาครับ อันนี้คือเราบ่ใส่แบตเตอรี่ก็ได้ครับก็สิได้น้ำ ประมาณนี้ ถือว่าแห้งครับท่อสูบ1 นิ้ว แต่ว่าสายยางอาจสิอ่อนจักหน่อยครับถ้าเราไปใส่ท่อนี่ก็ สิดูดได้เต็มประสิทธิภาพกว่านี้หลายเติบ ครับเพราะว่า สายยางมันอ่อนก็สิบี้จักหน่อย อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จั่งสิแก้ครับ ตอนนี้เรารอแสงแดดครับน้ำอยู่นี่ก็น่าสิท่วมแล้ว ครับแป๊บเดียวสเปคมอเตอร์ก็คือประมาณ 5,000 ลิตร ต่อชั่วโมงครับ ถังใหญ่ๆแป๊บเดียวครับ สูบได้เร็ว ตอนนี้ แดดบ่มีเราสิใช้แบตเตอรี่สูบ ครับ ความพุ่งไกลของน้ำก็สิประมาณนี้ ถ้าเรากด ก็ได้ไกลเติบครับแรงครับ แรงดีขอบคุณครับ ขนาดสิ10 เมตร น่าสิได้ครับ ถ้าแดดมาแห้งๆนะครับ ครับพุ่งไกล เป็นตะนายผลครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ3 เมตรน่าจะฮอดครับ ครับออกจากปากสายยางก็ประมาณนี้ครับ เอาตอนนี้แดดกำลังมาครับ แดดมาแล้วครับ เอาสิทดสอบ ใส่แต่แสงแดดลองเบิ่ง นะครับ แดดอ่อนๆสายยางนี่ก็ประมาณ20 เมตรครับที่ผมเฮ็ดไว้ แดดแต่ว่าแดดมันนี่สิเที่ยวค่อยเที่ยวแรงเป็นธรรมดา เดี๋ยวเราสิไปลองอยู่หนองสาครับ ว่ามันสิสูบขึ้นจากสระได้บ่ นี่เปียกเบิดแล้วครับน้ำมูนี่ก็ได้ อันนี้ บ่ได้ผ่านแบตเตอรี่ครับ แดดค่อยแดดแรงน้ำก็สิค่อยก็สิแห้งนำก้นครับตามแดด ครับ ปั๊มก็ถือว่าโอเคครับบ่ร้อน อันนี้ผ่านแบตเตอรี่ เวลากลางคืนก็สิได้ความแรงของน้ำประมาณนี้แหละครับ กระแสเราสิมาเบิ่งกระแสครับ หมุนบ่ไปแล้วครับ สิมาเบิ่งกระแส ฝั่งขาออกจากแบต ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 0.5 แอมป์ครับก็บ่ถือว่าเปลือง ส่วนฝั่งโซลาร์เซลล์ เราจะปิดให้เรา คือบ่ขึ้น อ๋อล็อกไปครับ ฝั่งโซลาร์เซลล์ออกอยู่ตอนนี้ประมาณ 3 แอมป์ แดดมาแฮงแล้วครับ ประมาณ 15 โวลต์ได้ อันนี้สูบตรงครับ ตาปั๊มก็เสียงดังจักหน่อย เพราะว่าแดดบ่สม่ำเสมอ ครับแดดอ่อนน้ำก็อ่อนลงนำ อันนี้ขึ้นอยู่กับแดดครับ เดี๋ยวรอแดดมาแห้งจักรอบหนึ่ง เราก็สิย้ายไปสูบหนองสระ ครับน้ำแรงๆชุดนี้ราคาหมื่นต้นๆครับ เคลื่อนย้ายได้ง่ายได้สะดวกครับ อยู่ไปเลยครับข้างหนอง ส่วนมอเตอร์ตัวนี้กัน ฝุ่นกันน้ำได้พอสมควรครับ แต่ว่าก็บ่ควรเอาตากฝนครับ ครับเราสูบน้ำผ่านจากถังนี้ เราสิไปลอง อยู่สระน้ำครับว่ามันสิเป็นจั่งใด โอเคครับเรารอติดตามเบิ่งครับ ครับเราก็มีพัดลมระบายความร้อนของ control ตัวนี้นำครับ ว่ามันใช้งานโดนๆมันอาจสิร้อนเราก็ต้องมีพัดลมระบายอากาศนำ ดูดความร้อนออก ปิดฝา แก๊บ ครับเรียบร้อย เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับตอน เอาไปเทสอยู่สระน้ำ ครับเราจะไปลองเบิ่งอยู่หนองสระครับผมเอาขึ้นรถเลี้ยวแล้วเรียบร้อย นะครับถ้า หนองสระติดทางครับผม ทิ่มสายยางลงไปสูบได้เลย นี่สูบเอาอีโทไปครับเมื่อเนี่ย ผมขับว่าได้พวงมาลัยเขียนยังไปยัดครับ <laughs> แล้วจะไปหา ปลามาก้อยพร้อม เบิ่งบรรยากาศ ซ้ายมีมอไซค์มา
วาดเลยว่ะ
ได้ครับ ไปติดตามเบิ่งครับ ว่าที่ใส่งานได้ดีส่ำใด
ไปเรียวว่า
ยกมือจะเดียว
ยกมือยกถังเวทีนะมือกระแด มือแกแดง เวที
นี่ครับ ก่อนที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราต้อง เอาไปทดสอบก่อนว่ามันผ่านไหม ผ่านเราจั่งสิส่งครับผมถ้าบ่ผ่านเราก็ต้องมาแก้ไขก่อน มันจั่งสิบ่ เสียเราครับ เราต้องไปทดสอบ ครับพอดีไป ได้โอกาสไปหาปลานำ จะหงายตึม ครับ ไป ทดสอบอยู่หนอง01ครับหนอง01อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับอยู่หลังศูนย์ เดี๋ยวรอ เบิ่งตอนติดตั้งแล้วนะครับ ครับ อันนี้เราได้ทดสอบสูบเบิ่งแล้วครับ เราจะเบิ่งความแรงของน้ำ นี่ครับ เราได้ทดสอบ ความแรงของน้ำ ขนาดสิประมาณ 5-6 เมตร อาจจะถึงครับ โอเคแต่ตอนนี้เรา หาครับสายยาง เรามันอ่อน มันก็เลยบุ่มครับ มันก็เลยขึ้นบ่เต็มที่ปานใด สายยางตัวดูดครับต้อง เป็นสายแข็งครับจั่งสิขึ้น จั่งสิแฮงให้ ครับ <laughs> บุ้น แปบแซ่บครับแรงดูดมันหลายอยู่ครับ แต่ว่าแรง น้ำมันขึ้นบ่ทันครับ สายนี่แปรปานงูถูกรถเหยียบครับ เราก็สิกลับไปแก้ไขตัวนี้นะครับแล้วก็น่าสิบ่มีปัญหาหยัง มันก็สูบด้วยแดดครับผม น้ำที่ใดก็ ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าสายยางบ่พับ นี่ก็น่าสิ ได้แฮงกว่านี้หลายเติบครับ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แรงดันสูงดี ครับส่งขึ้นถังได้สบายเลยครับส่ำนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็สิ พอส่ำนี้ก่อนครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า